สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับพบกับพี่เจมส์นะครับทุกๆวันจันทร์นะพี่เจมส์จะมาอัปเดตรถหน้าร้านให้ฟังนะครับ ว่ามีคันไหนมั่งนะครับ อาจจะมีบางคันที่ถูกอกถูกใจนะครับ ก็สามารถทักมาใต้คลิปพี่เจมส์ได้เลยนะครับพี่เจมส์ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับสาขา 3อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับบริการจำหน่ายรถแทรคเตอร์มือ 2 พร้อมใช้นะครับมีหลายคันหลายๆรุ่นให้เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็น 40 แรงนะครับ 40 แรงคันนี้ได้ท่อแต่งไปด้วยนะครับนะได้ท่อแต่งไปด้วยนะครับ คันนี้ราคานะครับราคาไม่แรงนะครับ 349,000 บาทเท่านั้นเองใบดันกับผานพวน5นะ มาคันถัดไปนะครับ32 แรงอ้าวคันนี้ขายถูกนะครับตัวท็อปขายถูกนะราคาพิเศษนะ 319,000 บาทใบดันกับผานพวนอุปกรณ์ครบหน้าหลังนะครับคันนี้ 1,100 ชั่วโมงนะครับ คันนี้ 32 แรงนะครับ600 ชั่วโมงคันนี้สวยๆนะคุณผู้ชมนะเห็นปากใบดันแบบนี้รีบคุบเลยคุณผู้ชมรีบคว้าเลยคุณผู้ชมคันนี้เพียง600 ชั่วโมงเองนะคุณผู้ชมยางดี4เส้นบอกเลยนะครับราคาไม่แรงนะครับคันนี้ 329,000 บาทนะครับรถปี 64 นะ600 ชั่วโมงนะครับหน้าหลังครบๆนะครับใบดันกับผานพวนนะแล้วมารถ32 แรงหล่อๆ1คันนะครับไม่หล่อได้ไง100 ชั่วโมงคุณผู้ชมนะครับยางดี4เส้นคันนี้ปี 66 คุณผู้ชมนะครับขายเพียงนะครับ 349,000 บาทใบดันผานพวน5นะอุปกรณ์นะครับหน้าหลังครบๆนะครับแล้วก็สำหรับรถนะครับที่จะเอาไปใช้นะครับไปตัดหญ้าในสวนนะครับหรือไปรับจ้างตัดหญ้าในสวนยางสวนปาล์มสวนทุเรียนนะครับคันนี้เขาบอกว่าตอบโจทย์เลยคันนี้ราคาเบาๆนะครับนะใครไปรับจ้างก็คืนทุนไวนะคันนี้นะครับคันนี้ 199,000 บาทนะครับอุปกรณ์เป็นมีดดันดินหน้านะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นของใหม่นะด้านหลังเป็นตัดหญ้าใหม่กริปเลยนะคุณผู้ชมคมๆนะครับใครที่กำลังจะไปออกรถที่ศูนย์นะครับแวะมาให้พี่เจมส์นะครับมาชมคันนี้นะครับคันนี้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้คันนี้เพียงนะครับ40 ชั่วโมงนะครับชั่วโมงหลัก10นะคุณผู้ชมนะคันนี้นะครับชั่วโมงหลัก10นะ ตัวรถเป็นตัวป่านนะคุณผู้ชมนะคันนี้ปี65 40 ชั่วโมงคุณผู้ชมนะครับ 185,000 บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมนะคันนี้สวยๆนะคุณผู้ชมนะ 185,000 บาทคันนี้ สวยๆแหละนะครับเทียบชนรถใหม่ได้เลยนะคุณผู้ชมคันนี้นะ สวยๆนะครับประโยชน์เยอะนะไม่ว่าจะมันเอาไปต่อถังพ่นยานะครับเอาไปต่อตัดหญ้าไปต่ออุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับที่คุณลูกค้าต้องการนะครับได้เลยคันนี้นะสวยๆนะครับลากถังไหวไหมเจมไหวครับถังพันไหวนะคันนี้ไหวนะแถวบ้านพี่เจมก็ใช้ หลายคันเหมือนกันนะครับเอาไปลากถังพ่นยาฉีดสวนทุเรียนนะ แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงก็มีนะไม่ว่าจะเป็นตัดหญ้านะครับเนี่ยตัดหญ้าใหม่นะครับมีทุกไซส์ทุกขนาดนะครับราคาย่อมเยานะครับแล้วก็มีบริการนะครับตัดหญ้ามีบริการนะครับส่งถึงบ้านนะครับนะส่งถึงหน้าบ้านเลยนะเก็บเงินปลายทางนะที่บีเจมีหลายไซส์หลายขนาดนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งคันรถทำนานะพี่เจไม่อยากให้พลาดไม่อยากให้เลื่อนผ่านรถคันนี้นะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้รถคันนี้คูโบต้า LC018 นะครับ DT นะ ยางใหม่4เส้นคุณผู้ชมนะครับนะปากใบมีดเบิกให้คุณผู้ชมนะ ปากใบมีดเบิกยางเบิก4เส้นนะคุณผู้ชมใช้งานยาวๆเลยนะครับการ์ดหน้ามีให้คุณผู้ชมคันนี้ สวยๆนะคันนี้ 359,000 บาท ใบดันกับผานพวน5คุณผู้ชมคุ้มๆแหละยางใหม่4เส้นคุณผู้ชมนะครับเดิมๆนะคุณผู้ชมนะคลัตช์เดิมเกียร์เดิมเครื่องเดิมคันนี้คุณผู้ชมเนี่ยสวยๆนะครับชุดท้ายก็สวยๆคันนี้คุณผู้ชม พี่เจมส์ฝากด้วยนะครับใครที่กำลังมองหานะครับรถไปทำงานในไร่ไปทำงานในสวนไปทำงานในนานะครับสอบถามพี่เจมส์มาได้นะครับเบอร์โทรพี่เจมส์นะครับ083นะครับ538 8071นะครับร้านจริงส่งจริงนะคุณผู้ชมนะครับไม่จกตาแน่นอนนะเบอร์โทรพี่เจมส์ย้ำอีกครั้งนะครับเบอร์เดียวในประเทศไทยย้ำอีกครั้งนะ083นะครับ538 8071หรือทักเข้ามาใต้คลิปพี่เจมส์ได้เลยนะครับว่าสนใจคันไหนสำหรับเช้านี้พี่เจมส์ขอบคุณครับ40แรงสวยๆนะคุณผู้ชมนะไปละครับ